สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกันในเรื่องที่ผมว่าสถาปนิกหลายคนน่าจะเจอกันบ่อยๆนะครับ คือความท้าทายในขั้นตอนออกแบบเบื้องต้นนะครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย ปัญหาคลาสสิกเลยคือมันช้า
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะตอนทำโมเดล3มิติด้วยเครื่องมือเดิมๆเนี่ย ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็ต้องสลับโปรแกรมไปมาด้วยใช่ไหมครับ อย่างใช้ SketchUp ร่างไอเดียเร็ว
ค่ะ โปรแกรมนั้นใช้ง่าย คนคุ้นเคยเยอะ
ๆ แล้วก็ค่อยส่งไปทำ BIM ใน Revit ที่แบบข้อมูลมันจะละเอียดกว่า
ซึ่งพอมันต้องสลับไปมาแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ข้อมูลมันอาจจะตกหล่นหรือคลาดเคลื่อนกันได้ง่าย ๆ เลย
อ่าฮะ จริงครับ ยังไม่นับว่าถ้าจะทำแบบหลาย ๆ อันให้ลูกค้าดูเร็ว ๆ นี่
โห อันนั้นยิ่งยากเลยค่ะ กว่าจะปั้นแต่ละแบบเสร็จ
ใช่ครับ แต่ข้อมูลชุดนี้ที่เราได้มาเนี่ย มันชี้ไปที่เครื่องมือตัวหนึ่ง ชื่อ Snaptrude ครับ เขาบอกว่าเขาเป็นเหมือนทางออกมาแก้ปัญหาพวกนี้เลยนะ โดยเฉพาะฟีเจอร์เด่นที่เรียกว่า Sketch to BIM
อ๋อ Sketch to BIM คือจากภาพร่างไปเป็น BIM เลย
จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย Snaptrude มันช่วยเร่งกระบวนการออกแบบได้จริงไหม แล้วมันทำยังไงกันแน่
ได้เลยค่ะ
ลองมาดูความสามารถเด่นๆของเขาก่อนเลยนะ อันที่ผมว่าว้าวมาก คือเขาบอกว่า Snaptrude เนี่ยแค่เราถ่ายรูปแปลน แปลนที่เราอาจจะสเกจไว้คร่าวๆบนกระดาษเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โปรแกรมมันแปลงเป็นรูปทรงเรขาคณิตให้เลย
อัตโนมัติ อ๋อเหรอคะ แล้วมันแก้ไขได้ไหมคะ
แก้ไขได้ด้วยครับ แล้วก็สร้างเป็นโมเดล 3 มิติจากแปลน 2 มิตินั้นได้ทันทีเลย
โห เร็วมาก
แถมจะเพิ่มชั้นอาคารก็แค่คลิกเดียว
คลิกเดียว
ครับ คลิกเดียว ข้อมูลบอกแบบนั้นเลยเหมือนเอาความง่ายความเร็วแบบ SketchUp มารวมกับความสามารถเรื่องข้อมูลแบบ Revit เลยครับ
อือหือ ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่ประเด็นสำคัญกว่านั้นที่ต่อยอดจากตรงนี้คือเรื่องข้อมูลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องข้อมูลนี้แหละ
ค่ะ ข้อมูลบอกว่า Snaptrude เนี่ยมันผูกข้อมูลสำคัญ เช่น พื้นที่ใช้สอย หรือข้อมูลอื่น ๆ เข้ากับตัวโมเดล 3 มิติโดยตรงเลย
อ๋อ แบบ real time
ใช่ค่ะ แบบ real time เลย หมายความว่าถ้าเราไปแก้ตัวเลขในตารางข้อมูลสมมติปรับขนาดพื้นที่ห้อง
ครับ
โมเดล 3 มิติมันก็จะอัปเดตตามทันทีเลยแบบอัตโนมัติ
โอ้โห ไม่ได้มานั่งแก้โมเดลซ้ำ
ไม่ต้องเลยค่ะ อันนี้ช่วยลดภาระการแบบว่า เช็คข้อมูลซ้ำไปซ้ำมาที่คนเราทำแล้วมันผิดพลาดง่ายๆอะค่ะ
ลด human error ไปได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพิ่มความแม่นยำได้เยอะมาก แล้วจุดสำคัญอีกอย่างคือ ข้อมูลทางสถาปัตยกรรมเนี่ย มันฝังอยู่ในทุกส่วนของโมเดลตั้งแต่แรกเลย
หมายถึงตั้งแต่ตอนเริ่มสร้างเลย
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ต้นทางเลย มันเลยไม่ใช่แค่การวาดรูปสามมิติแล้ว แต่เหมือนเรากำลังสร้างอาคารดิจิทัลที่มีข้อมูลจริง ๆ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยค่ะ
ฟังดูเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดเลยนะครับเนี่ย แล้วในข้อมูลมีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆไหมครับว่ามันเร็วขึ้นแค่ไหน
มีค่ะ มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจ
อย่างเช่น มีเคสออกแบบอาคารสำนักงาน 6 ชั้น พื้นที่ก็ใหญ่เหมือนกันนะ ประมาณ 86,000 ตารางฟุต
ค่ะ
ทีมออกแบบใช้ Snaptrude ทำเสร็จตั้งแต่ร่างไอเดียจนได้โมเดล BIM เบื้องต้นพร้อมข้อมูลเนี่ย ใช้เวลาแค่ 5 ชั่วโมงเองครับ
5 ชั่วโมงเองเหรอคะสำหรับงานขนาดนั้น
ใช่ครับ 5 ชั่วโมง ซึ่งถ้าเทียบกับวิธีเดิมๆที่เรารู้กัน อาจจะต้องใช้หลายวันหรือเป็นสัปดาห์เลยนะ
จริงค่ะ แยกทำทีละอย่าง เขียนแบบ AutoCAD ปั้นโมเดล SketchUp คำนวณพื้นที่ ทำ BOQ อีก
โอ้โห แต่ละขั้นตอนก็กินเวลาไปแล้ว
ใช่ค่ะ 5 ชั่วโมงนี่ถือว่าเร็วแบบก้าวกระโดดเลย
มาก ๆ ครับ หรือมีอีกเคสหนึ่งออกแบบบ้าน 26 แบบ ส่งงานได้เร็วกว่าเดิม 8 เท่า
8 เท่า
ครับ การประหยัดเวลาได้ขนาดเนี้ยมันไม่ใช่แค่ทำงานเสร็จเร็วนะครับ ผมว่ามันคือเวลาที่ได้คืนมา
ใช่เลยค่ะ เวลาที่สถาปนิกจะได้เอาไปคิดสร้างสรรค์มากขึ้น หรือว่าลองทางเลือกอื่น ๆ ได้มากขึ้น
ถูกต้องเลยครับ
ซึ่งถ้าเรามองในภาพรวมนะคะ ฟีเจอร์อัตโนมัติต่างๆ อย่าง Auto Modeling ที่ว่าแปลงร่างเป็นโมเดล หรือการช่วยวางองค์ประกอบเบื้องต้นเนี่ย มันช่วยลดงานซ้ำๆที่น่าเบื่อ แล้วก็ลดโอกาสเกิดข้อผิดพลาดไปได้เยอะจริง ๆ ค่ะ
แต่สถาปนิกก็ยังคุมดีไซน์หลักอยู่ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ให้ AI ทำแทนหมด
อ๋อใช่ค่ะ ข้อมูลก็ย้ำตรงนี้เหมือนกันว่าสถาปนิกยังเป็นคนตัดสินใจเรื่องดีไซน์หลักอยู่ ระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยงานที่มันซ้ำซากมากกว่า
เหมือนเป็นผู้ช่วย
ประมาณนั้นค่ะทำให้สถาปนิกมีเวลาไปโฟกัสกับส่วนที่เป็นความคิดสร้างสรรค์จริง ๆ แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้เต็มที่มากขึ้น
ครับผม
แต่แน่นอนการใช้เครื่องมือใหม่มันก็อาจจะต้องมีช่วงเรียนรู้กันบ้างนะคะ อันนี้ก็ต้องเผื่อใจไว้ แต่ดูจากประโยชน์เรื่องเวลาแล้วก็น่าจะคุ้มอยู่
ครับ อีกเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจไม่แพ้กันคือ มันทำงานบนคลาวด์
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ เรื่องคลาวด์นี้ก็สำคัญ
หมายความว่าไม่ต้องลงโปรแกรมหนัก ๆ ที่เครื่องใช่ไหมครับ เข้าถึงโมเดลได้จากทุกที่เลย แค่มีเน็ต
ใช่ค่ะ สะดวกมาก แล้วก็ที่สำคัญคือมันทำงานร่วมกันได้แบบเรียลไทม์
เหมือน Google Docs เลย
คล้ายๆ แบบนั้นเลยค่ะ ทีมออกแบบหลาย ๆ คนเข้ามาช่วยกันแก้ ช่วยกันปรับโมเดลเดียวกันได้พร้อม ๆ กันเลย
โห อันนี้น่าจะช่วยเรื่องการประสานงานได้เยอะ ลดความสับสนลงไปได้มากเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ การสื่อสารน่าจะเร็วขึ้นเยอะ
แล้วนอกจากเรื่องเร็วเรื่องทำงานร่วมกัน มีอะไรอีกไหมครับที่ Snaptrude ทำได้
มีค่ะ ในข้อมูลบอกว่าเขามีเครื่องมือวิเคราะห์เบื้องต้นมาให้ในตัวเลย
วิเคราะห์อะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นการวิเคราะห์ทิศทางแดด เงาตกกระทบ หรือว่าการคำนวณพื้นที่ใช้สอยแบบต่างๆ ให้เลยอัตโนมัติ
อ๋อ คือไม่ต้องรอไปทำ BIM ละเอียดทีหลังถึงจะรู้
ใช่ค่ะ รู้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย ซึ่งข้อมูลพวกเนี้ยมันสำคัญมากนะคะ ช่วยให้สถาปนิกตัดสินใจเรื่องดีไซน์ได้แบบมีข้อมูลรองรับตั้งแต่ระยะเริ่มต้นมาก
เข้าใจเลยครับ คือถ้าต้องรอไปวิเคราะห์ตอนท้ายๆ บางทีมันอาจจะสายไปแล้วที่จะแก้เรื่องใหญ่
ถูกต้องค่ะ ซึ่งตรงนี้นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจนะคะว่า การที่เราตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญอย่างการวางผัง การจัดพื้นที่ได้เร็วและแม่นยำตั้งแต่ต้นทางเนี่ย มันจะส่งผลบวกต่อโครงการในระยะยาวยังไงบ้าง
นั่นสิครับ น่าคิดมาก นั้นถ้าให้สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ Snaptrude เนี่ยดูเหมือนจะไม่ใช่แค่เครื่องมือที่ทำให้ทำงานเร็วขึ้นอย่างเดียว
ค่ะ แต่มันเหมือนเปิดประตูให้สถาปนิกได้สำรวจแนวคิดการออกแบบที่หลากหลายมากขึ้นเยอะเลย ในเวลาเท่าเดิม
อืมอืมเห็นภาพเลยครับ
แล้วก็ยังได้เรื่องความแม่นยำของข้อมูล การทำงานร่วมกันที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
ครับ ถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีศักยภาพสูงมาก ที่อาจจะมาเปลี่ยนวิธีทำงานของสถาปนิก โดยเฉพาะในขั้นออกแบบเบื้องต้นไปเลยก็ได้นะครับ
ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ๆ ด้วยนะคะกำหนดทิศทางโครงการเลย
ใช่เลยครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดตามต่อนิดนึงครับว่า ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเทคโนโลยีแบบนี้มันช่วยสถาปนิกสามารถทดลอง เปรียบเทียบ พัฒนาไอเดียการออกแบบได้เป็น 10 แบบ จากเดิมที่อาจจะทำได้แค่ไม่กี่แบบในเวลาเท่ากัน
ใช่ค่ะ แล้วแต่ละแบบก็มีข้อมูลเบื้องต้นให้ตัดสินใจ